เดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าอีกหน่อย
บิวเดินหน้าไปก้าวหนึ่งน้อง
เดินถอยให้เดินถอยให้
อ่ะ
มีอะไรให้ผมถือไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องยืนยืนสบายสบายแล้วกัน
ครับ
พร้อมไหม
ไปนะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่น้องจะตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอแจ้งก่อนว่าอย่างคำถามบางคำถามนะครับถ้ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายนะครับหรืออ่ามีความเสียหายต่อรูปคดีนะครับหรือเป็นคำถามที่จะไปพาดพิงถึงบุคคลภายนอกนะครับเป็นคำถามที่มีลักษณะที่ <coughs> น้องไม่สะดวกใจที่จะตอบอันอย่างเงี้ยผมก็จำเป็นที่จะต้องเบรกน้องเนี่ยขอก็ขอแจ้งพี่ๆสื่อให้ให้เขาเข้าใจไว้ด้วยนะครับขอบขอบคุณมากครับ
เราจะถามประเด็นอะไรเราถามก่อนน้องสะดวกตอบแค่ไหนหรืออันเนี้ยขอตอบแค่ไหน
ได้เลยได้เลยได้เลย
น้องอาจจะบอกได้เลยว่าอันนี้ขอขอไม่ตอบ
ได้
ง่าย
ทนาย
จะได้ไม่ต้องเบรกจังหวะกัน
เอาเอางั้นนะโอเคโอเคงั้นถาม
บอกได้เลยว่าอันนี้ขอขอไม่ตอบอะไร
งั้นถามที่น้องเลยแล้วก็ถ้าน้องขอไม่ตอบเดี๋ยว
ก็ผ่านไปเลยครับ
ผมก็จะไม่เบรกด้วย
ได้ได้ครับ
ถึงเรื่องวันนี้ก่อน
บิวที่ที่มายื่นฟ้องวันนี้ค่ะบิว
เออวันนี้ก็มายื่นฟ้องนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับที่มาให้ความสนใจในเรื่องของผม ให้ผมได้มาตอบคำถามในหลายประเด็นที่หลายคนยังสงสัยแล้วก็เข้าใจผมผิดอยู่วันนี้ก็จะมาขอตอบคำถามสื่อนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาที่มันเรามาฟ้องเข้าเรื่องอะไรบ้างพอ
เอ่อวันนี้ก็จะมีโอ้มีหลายประเด็นเลยครับ
ประเด็นเรื่องข้อกฎหมายอะไรเงี้ยมันยังตอบมากไม่ได้แต่มีอยู่ในคำฟ้องฉบับนี้อยู่แล้วเดี๋ยวทางพี่ๆสื่อเนี่ยก็จะได้เห็น
คำฟ้องมีฟ้องอะไรบ้างฮะสรุปสั้นๆหน่อย
วันนี้มา
เรื่องมาฟ้องครับ
ข้อไหน
มีหลายข้อครับ
อ่า
ทั้ง ข่มขืนใจ
อ่า
ให้กระทำการ
ครับ
ทั้งกรรโชกทรัพย์ รีดเอาทรัพย์ ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา รวมถึงข้อหาเล็กน้อยอย่างทำให้เดือดร้อนรำคาญเนี่ยผมก็เอาหมดครับ
สิ่งสิ่งที่เรียกร้องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยพอจะบอกได้ไหมคะว่า
เราเรียกร้อง
เท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นหลังจากนี้ดีกว่า เรื่องในส่วนของค่าเสียหายนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับทนายข้างหลังก็ได้เดี๋ยว
ในส่วนของบิวบ้างบิวอยากจะพูดอะไรในวันนี้บ้างครับ
เออวันนี้ก็ผมก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเองนิดนึงไม่คิดว่า เออในชีวิตนี้จะต้องมายื่นเอกสารฟ้องใครในชีวิตนะครับก็ ก็รู้สึกว่าเราเห็นได้แต่ในหนังแต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมจริงครับ
ในเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาบิวมีอะไรอยากจะชี้แจงอยากจะพูดก่อนไหมตอนนี้
เอ่อในเรื่องเอ่อที่ผมอยากจะชี้แจงเลยก็คือประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ผมขอบอกได้เลยครับว่าผมไม่ได้ทำ ผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายร่างกายเขาเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ถ้าแบบไปถามคนที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นหรอก จริงๆแล้วมันคือการเล่นกันครับ เออผมต้องบอกก่อนเลยว่าเออผมกับเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่การเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตอนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งแต่มามีความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วก็เราก็เล่นกันแบบนี้ เออยกตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอที่มันมีจะมีอยู่คลิปหนึ่งหลายๆคนคงได้เห็นแล้วที่แบบผมไปสับหลังเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือผมเล่นกันจริงๆแล้วก็จะมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่แบบเขาดึงแขนผมเหมือนจะผลักผมตกตึกอะไรเงี้ย เอ่ออันนั้นก็ ถ้าอันนั้นเรียกว่าเอ่อการทำร้ายร่างกายแล้วอันนี้ไม่เข้าข่ายพยายามฆ่าเหรอครับ แต่มันไม่ใช่ไงมันก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็ตลกดีครับ
ในภาพของเรามันเป็นการเล่นที่รุนแรงเกินไปไหมบิว
ในเรื่องของความรุนแรงนะครับผมก็ เอ่อได้รู้มาตลอดว่าถ้าแบบผมเล่นแรงกับเขาเกินไปผมก็จะขอโทษเขาในวันนั้นเลยครับ
อย่างอย่างเรื่องที่ผ่านมามันมีเลยเถิดไปถึงขั้นบอกว่า เคยมีแบบ
บาดแผลหรือ
เออเคยเคยเขาเรื่องเขาเขาตั้งท้องอ่ะ
ตั้งท้องตั้ง
อ๋อในเรื่องประเด็นของการตั้งท้องคือ ผมไม่ได้รับรู้เลยครับว่าเขาตั้งท้องมาก่อน แล้วผมก็ได้มารับรู้อีกทีว่าตอนที่ผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขา คือ เขามาบอกกับผมว่าเขาไปทำแท้งมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเขาท้องจริงอ่ะอันนี้ผมยอมรับว่าผมก็ขอดูแลลูกในท้องของเขาถึงแม้ว่าผมจะเลิกกับเขาแล้วก็ตามหรือว่าผมไม่รักเขาเลยก็ตาม อันนี้ผมก็จะขอยินดีรับ เด็กในท้องของเขา
เราเชื่อในเรื่องนี้นะคะว่าน้องเขาท้องจริงเหรอ
เออ
เออผมไม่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 ค่อนข้างไม่เชื่อครับแล้วก็เออ ในประเด็นที่เออเขาบอกว่าผมผมไม่สนใจเขาอะไรเงี้ยคือผมก็ปักผมไม่ได้แบบไม่ได้ไม่สนใจนะผมก็ไม่ไม่ได้อยากจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ถ้าเขาท้องจริงนะขอย้ำนะครับว่าเขาท้องจริงๆอืม
อีกประเด็นนึงอีกทีละเรื่องเลยประเด็นเรื่องทรัพย์สินที่เขามอบให้เรา
แล้วเขาก็ทวงคืนมีการทวงคืนได้ๆอะไรเงี้ย
เอ่อในเรื่องของทรัพย์สินนะครับผมก็ได้คืนไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีหลักฐานด้วยผมก็ส่งให้ทางทนายเรียบร้อยแล้ว
ก็อยู่ณช่วงเวลาที่เขาคืนทรัพย์สินด้วย
ครับ
อืม แล้วก็ในเรื่องของเอ่อ ที่เขาบอกว่าเขามาทวงเงินผมสิบล้าน อันนั้นคือไม่ไม่ไม่ใช่จำนวนนั้นนะครับอันนี้คือผมยอมรับว่าผมก็ยืมเงินเข้ามาจริงแล้วก็ได้มีการคืนไปแล้วแล้วก็ส่งหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วด้วย เอ่อในเรื่องของมูลค่าแล้วก็สิ่งของที่เขาให้มาโดยที่ผมแบบไม่ได้ร้องขออย่างเงี้ย ก็มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผมแล้วก็มีการให้โอนคืนกลับไปซึ่ง ผมก็โอนคืนกลับไปทุกครั้ง นะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเออ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ให้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอันนี้ก็ต้องให้เขามาตอบคำถามเองครับ
ครับ
อย่างอย่างในวันนี้เรามั่นใจในหลักฐานที่เราเอามายื่นกับศาลขนาดไหนครับ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนก็จากหลักฐานที่ทางคุณบิวส่งให้ทางทีมทนายนะครับ ล้วนแล้วจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็เป็นหลักฐานที่มีน้ำหนัก ข้อมูลครบถ้วนพอสมควร ก็ก็เชื่อว่าสามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของน้องบิวได้อย่างแน่นอนครับ
อันนี้อันนี้ศาลนัดหรือยังคะว่า
นัดแล้วครับนัดแล้วครับ
เมื่อเมื่อไหร่
เดือนพฤษภาแต่ผมยังบอกวันไม่ได้ต้อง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 เดือนพฤษภาบอกว่าบอกได้แค่ว่าเดือนพฤษภา
คือรอบนั้นจะได้เจอคู่กรณีด้วยถูกไหมครับ
ศาลจะมีการคำสั่งเรียกคู่กรณีมาเจอกันที่ศาลเนี่ย
อ่าศาลจะออกหมายไปครับ ศาลจะออกหมายไป
คุณทนายครับก่อนหน้านี้ทางคู่กรณีเขาแบบว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆคุณทนายพิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้วคิดว่าสามารถที่จะโต้แย้งคู่กรณีได้ทุกอย่างไหมครับ
คู่กรณีบอกว่ามีหลักฐานทางโซเชียลค่อนข้าง
หลักฐานที่เขาแสดงทางโซเชียลอะครับว่าค่อนข้างจะชัดเจนมากพอสมควร
ทั้งบาดแผลทั้งรอยฟกช้ำดำเขียวใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ผมในความคิดของผมเนี่ยคิดว่าหลักฐานบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่หลักฐานเชิงประจักษ์นะ
ค่ะ
อืมยังไม่ใช่หลักฐานยังมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยที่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 จะ นั่นเพราะไม่นั้นเขาก็ต้องฟ้องทางเรามาก่อนแล้ว
ค่ะ
คือตอนนี้เขายังไม่ได้ฟ้อง
ยังไม่มีเลยครับยังไม่มี
ตอนนี้ ผมก็ยังไม่ได้รับหมายหมายศาลฟ้องร้องจากเขาเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ รอรออยู่ ก็รอมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับหมายศาลตอนนี้ผมก็รอให้เขามาตอบความจริงอยู่ ตอนนี้ผมก็พร้อมมากครับ
อ่ะบิวทั้งนั้นพี่ขอถามปัญหาประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาที่ที่เกิดปัญหาระหว่างเรากับเขาเนี่ยเรื่องจากปัญหาการคบซ้อนของเราจริงไหมครับ
ในเรื่องของการคบซ้อนคือผมไม่ได้คบซ้อนครับ คือผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ในช่วงเวลานั้นหลายครั้งด้วยซ้ำแต่เขาไม่ยอมยุติ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาคาราคาซังค้างคาแบบเนี้ยเพราะว่าผมกลัวเขาจากการข่มขู่ แล้วผมก็ยอมรับว่าผมกลัวจริง ๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เขาบอกกับผมมาตลอด แล้วทำให้ผมเชื่อว่า เขาจะ เปิดโปงทุกอย่าง ถ้าผมเลิกกับเขา เขาจะบอกทุกคนว่า ผมมาคบกับเขา แล้วปัญหามันจะตามมาผลกระทบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมันก็จะตามมาเรื่อย ๆ แล้วผมก็ ไม่สามารถปรึกษากับใครได้เลยในเรื่องแบบนี้ มัน มันก็ ทำให้ผมตกอยู่ในสภาวะที่ จะไปก็ไม่ได้ จะอยู่ก็ทรมาน แต่ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วครับ ถ้า ไม่สู้ตอนนี้ผมก็จะไม่รู้จะสู้ตอนไหน
หลังจากวันนั้นได้ได้ได้คุยหรือว่ากับฝั่งนั้นไหม
หลังจาก
ทางทางส่วนตัว
หลังจากมีปัญหากันประเด็นเกิดขึ้น
หลังจากที่ประเด็นเกิดขึ้นคือผมไม่ขอติดต่อจากเขาทางใดทางหนึ่งเลย ซึ่งมันก็มันควรจะเป็นเป็นไปแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคุยกันไปมันก็ไม่ได้มีหนทางที่ผมเห็นว่ามันจะดีขึ้นเลย
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเรื่องมันจะออกมาสู่สาธารณชนเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับเขาปณีประนอมหรือตกลงอะไรกันกับเขาก่อน
ก็มีมีครับก็มีแบบไปโทรคุยกับเขาผมก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของผมเองว่าแบบเออเรื่องเริ่มต้นทั้งหมดอ่ะคือผมไม่ได้เป็นคนทำผมก็โทรไปยืนยันกับเขาจริงๆว่าแบบผมไม่ได้ทำแต่ก็นั่นแหละครับผมพยายามสุดความสามารถของผมแล้ว
ตอนนั้นเขาให้คำตอบว่าไงครับตอนที่เราพยายามเคลียร์กับเขาในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าเขาเชื่อแต่เขาก็กล่าวหาว่าผมเอาตัวรอดเขาบอกว่าผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อว่าเห็นแก่ตัวเองครับ
จริงๆมันมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเสียเสียความเสียใจอะไรขนาดไหน
สำหรับผมผมเลยจุดคำว่าเสียใจมามากพอแล้วครับ
มันรู้สึกว่าเหมือนตายทั้งเป็นไหมครับ
มันถามว่าตายทั้งเป็นไหมมันไม่ขนาดนั้นครับอย่างน้อยผมก็ยังมีครอบครัวของผมอยู่แล้วก็ยังมีคนที่รักผมอยู่แล้วก็รอผมอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมต้องก้าวต่อไปให้ได้ครับ
เหตุการณ์นี้ค่อนข้างเหตุการณ์นี้ค่อนข้างรุนแรงค่ะบางคนมองว่ามันอาจจะทำให้อนาคตในวงการบันเทิงเรามันจบสิ้นแล้วเรามองตรงนี้ยังไงบ้างอะคะบิว
เอออันนี้ผมไม่สามารถมองอนาคตของผมได้ออกแต่ว่าผมจะพยายามแก้ไขอดีตในสิ่งที่ผมได้ทำผิดพลาดลงไปหรือว่าผมไม่ได้ทำก็ตามแล้วก็ผมจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับอย่างที่ผมเคยบอกมาเสมอครับ
แต่กรณีนี้คนเข้าใจบิวผิดเยอะมากๆเหมือนกันอยากจะบอกให้เขารอความจริงจากฝั่งบิวยังไงบ้างไหมครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวิพากษ์วิจารณ์ผมได้ในแบบที่มีเหตุและผลและมีอารยะผมรับได้ครับ
ครับแล้วทนายจะเสริมตรงนี้หน่อยครับทนายฝากไปถึงผู้ที่ใช้งานทางแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับในการคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยถ้ามีลักษณะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณบิวนะครับหรือมีลักษณะเป็นการกล่าวใส่ความใส่ร้ายป้ายสีหรือคอมเมนต์ในลักษณะที่หยาบคายด่าว่ากล่าวนะครับกรณีเช่นนี้เนี่ยทนายจะดำเนินการทุกกรณีเลยนะครับและในก่อนในระหว่างนี้เนี่ยคือทนายก็ได้ดำเนินการไปแล้วในบางเคสบางกรณีด้วยนะครับแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับเราจะไม่ปล่อยไว้ครับ
ก็คือเก็บรวบรวมหลักฐานไว้
ถูกถูกถูกต้องไม่บางคดีผมก็ดำเนินการไปแล้วด้วย
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดำเนินการบางคนไปแล้ว
เริ่มดำเนินการไปแล้วครับผม
โซเชียล
ครับ
คือประเมินความเสียหายตัวเองหรือยังว่าตัวเอง
ว่ามัน
สร้าง
จะต้อง
เดินหน้ากลับมา
ยังไงบ้างเรื่อง
มากน้อย
เรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสในวงการบันเทิง
ในเรื่องประเมินของความเสียหาย อันนี้คือผมก็เอ่อให้ทางทนายได้จัดการเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ในเรื่องของความสูญเสียทางจิตใจของผมเอง ซึ่งขอบอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกดีครับ
ครับ
ไม่มีใครรู้สึกดีทั้งนั้นแหละถ้าโดนทำลายชีวิตขนาดนี้ แต่ผมก็ยังมีครอบครัวครับที่ให้กำลังใจนะผมก็ยังมีครอบครัวที่ให้กำลังใจผมครับ
ครอบครัว
มันมีโอกาสที่จะไกล่เกลี่ยกันไหมครับทางทางเรายินยอมนะครับถ้าเขาจะไกล่เกลี่ย
คง พอมาถึงณจุดจุดนี้แล้วเนี่ยทางยังไงเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่พอสมควรครับผม แต่ก็ก็ไม่ได้ปิดช่องทางนะแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ต้องยอมติดต่อเข้ามา
อย่างอย่างบิวเอง
ประเด็นนี้
ถ้าได้มีโอกาสเจอหน้ากันเราเราไหวไหมหรือว่า
เอออย่างที่ผมบอกผมพร้อมเสมอ แล้วก็พร้อมจะปรับความเข้าใจกับเขาเพราะว่าผมไม่ได้ถือโทษโกรธแค้นอะไรกันมา เพราะว่าผมก็คิดว่ามันเป็นกรรมที่เราก่อร่วมกันมา
บิวนอกจากตัวบิวที่มีผลกระทบแล้วทางครอบครัวบิวได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ก็ถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนครับ ก็บอกได้เลยว่าในเรื่องของเอ่อทางเรื่องต่างๆ ผมเสียหายมามาก
ครอบครัวได้รับผลกระทบครอบครัวได้รับผลกระทบ
ก็ได้รับผลกระทบ แต่ว่าพวกเขาต้องต้องเข้มแข็งเพื่อผมครับ ถ้ารากฐานครอบครัวไม่มั่นคงผมจะอยู่ได้ยังไง
ครับน่าจะพอสมควรก็คือในการมายื่นฟ้องในครั้งนี้นะครับดำเนินการในครั้งนี้จากพยานหลักฐานเนี่ยทางทนายดูจากที่คุณบิวส่งมาเนี่ยแล้วก็เป็นพยานหลักฐานที่ทนายได้นำขึ้นสู่ศาลพิจารณาเนี่ยก็คิดว่าเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักและครอบคลุมพอสมควรเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์คิดว่าน่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณบิวได้อย่างแน่นอนครับแต่ในเวลาระยะเวลาระหว่างนี้ก็เป็นขั้นตอนของศาลนะครับที่ที่ว่าจะต้องให้ศาลเนี่ยพิจารณานะครับแล้วก็พิพากษาออกมาครับผมคือทางพี่ๆสื่ออาจจะต้องรอนิดนึงครับผมเพราะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรครับผม
ฝากคุณฝากคุณทนายสรุปประเด็นที่เราเราตั้งตั้งข้อฟ้องร้องเขาได้ไหมครับว่าประมาณประมาณเท่าไหร่มั้งกี่ประเด็น
เดี๋ยวให้คุณบิวสรุปก่อนแล้วกัน
อ่ะบิวสรุปมาเดินมาหน้าเดินหน้ามานิดนึงลูก
สรุป
เอ่อก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ยังให้กำลังใจผมอยู่ I would like to thank you for everyone for standing beside me, and I want you to know that I'm fine, I'm okay, I will fight until the end. แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอนนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะออกจากค่าย Be On Cloud ไปแล้วก็ตามอะไรเงี้ย แต่พี่ปอนก็ไม่เคยที่จะทิ้งผม เขาก็ยังเอ็นดูผมแล้วก็ครอบครัวของผมมาเสมอ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน Be On Cloud ทุกคนที่ให้ในคำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจผม แล้วก็เพื่อนนักแสดงอีกหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย ก็ต้องขอขอบคุณมากจริง ๆ ครับ เอ่อถ้าผมมีโอกาสได้ทำดีๆกับอีกสักครั้งกับให้พวกเขา ผมสัญญาว่าผมจะทำครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของผม ที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ถ้าไม่มีพวกเขา ผมไม่คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งถ่ายรูปนิดนึง
ขอโทษนะผมกดโดนซีรีไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอถ่ายรูปหน่อยนะกล้องนี้หน่อยนะคะทนายกล้องนี้ค่ะบิวกล้องนี้ค่ะขอบคุณค่ะบิวบิวบิวกล้องนี้นะขอบคุณค่ะ
บิวขยับห่าง อ่ะเดี๋ยวโอเคหนึ่ง
ซูมไปครับ
อ่ะบิวตรงนี้หน่อยลูกนะครับ